สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ,ะว,นนวันนี้เพิ่งกลับมาจากทํางานก่อนที่จะไปอาบน้ํานอนเนี่ยคือแวะมาบอกเลยว่าใครที่อยากจะมีผิวดีๆผิวนุ่มๆน,นะชีดาคอลลาเจนตัวนี้คือจริงๆสกินมาได้5วันแล้วแต่จะกินเฉพาะตอนเช้าตอนท้องว่างเลยแต่วันนี้ก่อนนอนเดี๋ยวจะ,จะเริ่มกินเลยเพราะว่ากินมา5วันสิ่งที่จะรู้สึกดีมากก็คือว่า เซียนรู้สึกว่าผิวมันนุ่มลื่นขึ้นแล้วก็แต่งหน้าติดมากขึ้นหลุมขนดีมากขึ้นคือผิวจับไปแล้วผิวมันนุ่มมากแล้วมันก็ลื่นมากเหมือนกับเราทาครีมแบบทาครีมดีๆสักตัวหนึ่งอะแต่ว่าผิวไม่เหนียวแล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเซียนเนี่ยเป็นคนที่มีโอกาสที่จะที่ได้กินคอลลาเจนเนี่ยเยอะมากเยอะแบบต้องมีแบบยี่สิบกว่ายี่สิบกว่ายี่ห้อ,อด้วยที่ว่าเขาเอามาให้รีวิวกินฟรีด้วยเพื่อนทําด้วยจ่ายเงินซื้อเองด้วยเยอะแยะมาก แต,แต่ละตัวเนี่ยมันแตกต่างกันออกไปควใ,ใ,ในเรื่องของอะไรที่มันท,ที่ทําให้เรารู้สึกนะแต่ตัวนี้เป็นตัวเดียวเลยจริงๆที่ทําให้ที่กินแค่ห้าวันน่ะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยผิวลื่นผิวโคตรลื่นใช้คําว่าโคตรลื่นผิวหน้าเนี่ยแต่งหน้าโคตรติดคือติดแบบติดติดยิ่งไปยิงเลเซอร์อีกจริงๆก็เลยเนี่ยเดี๋ยวจะมาลองกินเป็นแบบ2มื้อเลยคือตอนเช้ากับก่อนนอนเพราะอะไรรู้ปะ่ะเพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยประมาณอีก10วันเนี้ย เซจะมีงานใหญ่ที่ต้องแบบเอาง่ายๆต้องใช้หน้าต้องไปแต่งหน้าถ้าในสิบวันคือเซกินไปเนี่ยเซจะดูซิว,ว่ามันมันจะดีกว่าวันนี้ที่กินไปแค่5วันหรือเปล่าแล้วก็ที่จะบอกเลยก็คือว่าเนื่องจากที่มันกินดีมากนะคะจริงๆตัวนี้รุ่นน้องส่งมาให้พอมันกินดีมากปุ๊บเลยได้มีโอกาสเอาเขาเข้ามาแล้วก็ตอนนี้เป็นตัวแทนขาอยู่ด้วยใครสนใจก็ก็ทักมาได้เลยนะคะ ในหนึ่งกล่องเนี่ยมันมี60แคปซูล390บาทนะคะแล้วก็มีมีส่วนประกอบเนี่ยก็คือทั้งหมดี่ย16ชนิดเป็นเป็นเป็นส่วนผสมเนี่ยเป็นเกรด A ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็เรานำเข้าเขานำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะคะเป็นวิวัฒนาการการทำจากญี่ปุ่นนั่นเองแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขามีส่วนผสมของไฮยาลูรอนิกซึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันมันจะอยู่ในครีม มันจะอยู่ในครีมทานหน้าปกติซึ่งตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีเจ้าไหนที่ทำที่ทำในรูปแบบของแบบแบบแบบกินมานะคะเพราะฉะนั้นตนนัวนี้ตอนนี้ชีดัะคอลลาเจนเป็นเจ้าแรกนะคะเอาเป็นว่าใครที่สนใจก็ติดต่อได้แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเจะไปนอนละแล้วก็วจะกินก่อนเพิ่มอีกหนึ่งมือคือสองเมกินแล้วก็ไปนอนเดี๋ยวอัปเดตกัน Do you w a n t know It's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along. And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to it's you